สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน กลับมาพบกับ Teacher นัทเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเฉลยการบ้านของเมื่อวานกันก่อนเลยนะคะ อ่านเวลากลางวันและกลางคืนจากรูปหน้าปัดนาฬิกาต่อไปนี้นะคะ ข้อหนึ่งค่ะ กลางวันอ่านว่า หกนาฬิกายี่สิบห้านาที กลางคืนอ่านว่า สิบแปดนาฬิกายี่สิบห้านาทีค่ะ ข้อสองค่ะ กลางวันอ่านว่า สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ กลางคืนนะคะ อ่านว่า หนึ่งนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ ข้อที่สามนะคะ กลางวันอ่านว่า เก้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ กลางคืนอ่านว่า ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ ข้อที่สี่ค่ะ กลางวันอ่านว่า สิบหกนาฬิกาสิบห้านาทีค่ะ กลางคืนอ่านว่า สี่นาฬิกาสิบห้านาทีค่ะ ข้อที่ห้านะคะ กลางวันอ่านว่า สิบหกนาฬิกาห้านาทีค่ะ กลางคืนอ่านว่า สี่นาฬิกาห้านาทีนั่นเองค่ะ มาต่อกันที่ข้อที่หกนะคะ กลางวันอ่านว่า สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีค่ะ กลางคืนอ่านว่า ยี่สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาทีค่ะ ข้อเจ็ดค่ะ กลางวันอ่านว่า สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีค่ะ กลางคืนอ่านว่า ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบห้านาทีค่ะ มาดูกันที่ข้อสองนะคะ อ่านเวลากลางคืนจากรูปหน้าปัดนาฬิกาต่อไปนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ อ่านว่า สี่นาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ ข้อสองค่ะ อ่านว่า ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีค่ะ ข้อสาม อ่านว่า หนึ่งนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ ข้อที่สี่ อ่านว่า ยี่สิบสี่นาฬิกาห้านาทีค่ะ ข้อที่ห้า อ่านว่า สิบเก้านาฬิกาห้านาทีค่ะ ข้อที่หก อ่านว่า ยี่สิบสามนาฬิกาห้านาทีค่ะ ข้อที่เจ็ดนะคะ อ่านว่า ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบห้านาทีค่ะ ข้อที่แปด อ่านว่า สามนาฬิกาสามสิบห้านาทีค่ะ สำหรับนักเรียนคนไหนนะคะ ที่ทำได้ถูกต้องหมดเลย ตบมือให้ตัวเองดังๆได้เลยนะคะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะมาเรียนกันในเรื่องเวลาต่อนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนกันในเรื่องของการวัดความยาวค่ะ เด็กๆยังจำกันได้อยู่หรือเปล่าคะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ มาเริ่มทบทวนกันเลยค่ะ หน่วยวัดความยาวมาตรฐานนะคะ ที่นิยมใช้กันทั่วไป และเป็นหน่วยวัดความยาวที่เป็นสากลนะคะ ได้แก่เซนติเมตรกับเมตรค่ะ เซนติเมตรนะคะ ใช้อักษรย่อคือซอโซ่มอม้าแล้วจุดค่ะ ส่วนเมตรนะคะ ใช้อักษรย่อคือมอม้าแล้วจุดค่ะ หน่วยวัดความยาวมาตรฐานนะคะ เด็กๆต้องจำไว้ให้แม่นเลยนะคะว่า หนึ่ง เมตรเท่ากับ หนึ่งร้อย เซนติเมตรค่ะ ห้ามลืมเป็นอันขาดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะคะ เช่น หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด เซนติเมตรเท่ากับกี่เมตรคะ เฉลยนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด เซนติเมตรเท่ากับ หนึ่ง เมตรห้าสิบเจ็ด เซนติเมตรค่ะ เพราะว่า หนึ่ง เมตรเท่ากับ หนึ่งร้อย เซนติเมตรนั่นเองค่ะ และในวันนี้นะคะ เราจะเรียนกันในเรื่องของการเปรียบเทียบระยะเวลาเป็นชั่วโมงเป็นนาทีค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ มาชมคลิปวิดีโอกันได้เลยค่ะ
สวัสดีครับนักเรียนทุกคน เจอกับครูสมเกียรติอีกแล้วนะครับ เรายังอยู่ในบทที่ เจ็ด เรื่องเวลาอยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้นักเรียนก็จะได้เรียนรู้เรื่องการบอกระยะเวลาเป็นชั่วโมง และการหาเวลาสิ้นสุดของกิจกรรมครับ หลังจากจบคลิปนี้แล้วเนี่ยนักเรียนจะสามารถบอกระยะเวลาเป็นชั่วโมง และหาเวลาสิ้นสุดกิจกรรม เมื่อกำหนดเวลาเริ่มต้น และระยะระยะเวลาในการทำกิจกรรมเป็นชั่วโมงให้นะครับ เนื้อหาเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยครับนักเรียน เมื่อเช้าครับนักเรียน คุณครูวิ่งออกกำลังกาย เวลา หกนาฬิกา และวิ่งออกกำลังกายเสร็จในเวลา เจ็ดนาฬิกาครับนักเรียน เอ ครูใช้เวลาวิ่งออกกำลังกายนานเท่าไหร่ครับนักเรียน นักเรียนจะหาคำตอบให้คุณครูได้ไหมครับ จากสถานการณ์นี้เป็นการหาระยะเวลาที่ครูใช้วิ่งออกกำลังกายนั่นเองครับนักเรียน เราจะหาคำตอบข้อนี้ได้อย่างไร เราไปดูกันครับ ถ้าคุณครูเริ่มวิ่งตอนเวลา หกนาฬิกา คุณครูขอใช้นาฬิกาให้นักเรียนได้ดูนะครับ หกนาฬิกาของเราเข็มยาวก็จะชี้ที่ตัวเลข สิบสอง เข็มสั้น เข็มสั้นของเราก็จะชี้ที่ตัวเลข หก นาฬิกาเรือนนี้แสดงเวลา หกนาฬิกาใช่ไหมครับ และคุณครูก็วิ่งเสร็จในเวลา เจ็ดนาฬิกา เอ๊ะ ณ เวลา เจ็ดนาฬิกา เข็มสั้นจะชี้ที่ตัวเลขอะไรครับ ใช่แล้วครับ เข็มสั้นก็จะชี้ที่ตัวเลข เจ็ด เข็มยาวแล้วครับ เข็มยาวก็จะชี้ที่ตัวเลข สิบสอง นั่นเอง เก่งมากครับนักเรียน ก็จะได้นาฬิการูปนี้ใช่ไหมครับ เข็มสั้นเคลื่อนที่จากตัวเลข หก มาที่ตัวเลข เจ็ด เข็มยาวหมุนครบ หนึ่งรอบ ยังไปอยู่ที่ตัวเลข สิบสอง เหมือนเดิมครับนักเรียน เอ อย่างนี้ ครูก็จะใช้เวลาวิ่งออกกำลังกายเท่าไหร่ครับนักเรียน หนึ่ง ชั่วโมงนั่นเอง เอ๊ะ คุณครูรู้ได้ยังไงครับ ก็นักเรียนดูที่รูปนาฬิกาได้เลยครับ เข็มสั้นเคลื่อนที่จากตัวเลข หก ไปอยู่ที่ตัวเลข เจ็ด เคลื่อนที่มา หนึ่ง ช่องใหญ่ เข็มสั้นก็จะใช้เวลาในการเคลื่อนที่ หนึ่ง ชั่วโมงนั่นเอง เข็มยาวของเราก็จะอยู่อยู่ที่ตำแหน่งเดิม ทำไมอยู่ที่ตำแหน่งเดิมครับ เพราะว่าเข็มยาวเอ่อเคลื่อนที่จากตัวเลข สิบสอง มาครบ หนึ่ง รอบไปอยู่ที่ตัวเลข สิบสอง เหมือนเดิมนะครับ สรุปว่าคุณครูใช้เวลาวิ่งออกกำลังกาย หนึ่ง ชั่วโมง หรือเราสามารถพูดได้อีกอย่างครับว่าระยะเวลาที่ครูใช้ในการออกกำลังกายคือ หนึ่ง ชั่วโมงเองนะครับ หนึ่ง ชั่วโมงนั่นเองครับนักเรียน สังเกตนะครับ เข็มสั้นเคลื่อนที่จากตัวเลขหกไปตัวเลขเจ็ดเคลื่อนที่ไปหนึ่งช่องใหญ่ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงถูกไหมครับนักเรียน นี่คือสิ่งที่นักเรียนสังเกตเห็นได้นะครับ เอาละไปอีก ตัวอย่างหนึ่งครับนักเรียน คุณครูจะถามว่าจากหกนาฬิกา ถึงแปดนาฬิกา เป็นระยะเวลากี่ชั่วโมงครับนักเรียน นะครับ นาฬิกา อยู่ที่ เริ่มต้นก็คืออยู่ที่หกนาฬิกา และพอไปอยู่ที่แปดนาฬิกา นาฬิกาเรือนนี้ใช้เวลา กี่ชั่วโมงครับนักเรียนในการเคลื่อนที่จากตัวเลขหกไปที่ตัวเลขแปด อะไรเคลื่อนที่ครับเข็มสั้นเคลื่อนที่ใช่ไหมครับจากตัวเลขหกไปที่ตัวเลขแปดเอ๊ะแล้วอย่างนี้ เข็มยาวของเราเคลื่อนที่ยังไงครับนักเรียนณเวลาหกนาฬิกาเข็มสั้นอยู่ที่ตัวเลขหกเข็มยาวก็อยู่ที่ตัวเลขสิบสองใช่ไหมครับ แล้วที่แปดนาฬิกาล่ะครับ แน่นอนครับเข็มสั้นของเราก็จะอยู่ที่ตัวเลขแปดเข็มยาวอยู่ที่ตัวเลขสิบสอง เข็มยาวของเราเคลื่อนที่กี่รอบครับกว่าจะไปถึงที่แปดนาฬิกา เคลื่อนที่ครบหนึ่งรอบครั้งที่หนึ่งก็จะ เข็มสั้นของเราก็จะเคลื่อนที่ไป หนึ่งช่องใหญ่ เข็มยาวเคลื่อนที่อีกหนึ่งรอบ เข็มสั้นของเราก็จะเคลื่อนที่อีกหนึ่งช่องใหญ่ แสดงว่าเข็มยาวของเราเคลื่อนที่ไป สองรอบนะครับ นักเรียนสังเกตนะครับอย่างนี้ จากหกนาฬิกาถึงแปดนาฬิกาก็จะเป็นระยะเวลาเท่าไหร่ครับนักเรียน สองชั่วโมงนั่นเองเพราะเข็มยาวของเราหมุนไปสองรอบหนึ่งรอบใช้เวลาหกสิบนาทีหรือหนึ่งชั่วโมงหมุนไปสองรอบก็ สองชั่วโมงนั่นเอง สิ่งที่นักเรียนสังเกตเห็นได้ เข็มสั้นเคลื่อนที่จากตัวเลขหกไปตัวเลขแปดเคลื่อนไปสองช่องใหญ่ครับ จะใช้เวลาสองชั่วโมงนั่นเอง นี่คือสิ่งที่เราสรุปได้ นะครับ เอาละเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนฝึกบอกระยะเวลาในการทำกิจกรรมต่างๆกันนะครับนักเรียน ไปดูกิจกรรมนี้ครับ กิจกรรมอะไรครับนักเรียน คุณพ่อล้างรถนั่นเอง เอ๊ะคุณพ่อเริ่มล้างรถตอน เวลาใดครับ คุณพ่อเริ่มล้างรถเวลา แปดนาฬิกานั่นเองใช่ไหมครับเพราะว่าเข็มสั้นชี้ที่ตัวเลขแปดเข็มยาวชี้ที่ตัวเลขสิบสองแสดงเวลาแปดนาฬิกา แล้วก็คุณพ่อ ล้างรถเสร็จตอนเวลาใดครับนักเรียน คุณพ่อล้างรถเสร็จตอนเวลา สิบนาฬิกานั่นเอง รู้ได้ยังไงครับ เข็มสั้นชี้ที่ตัวเลข สิบ เข็มยาวอยู่ที่ตัวเลข สิบสอง แสดงเวลา สิบนาฬิกา ดังนั้นคุณพ่อใช้เวลาล้างรถเท่าไหร่ครับนักเรียน สังเกตที่เข็มสั้นใช่ไหมครับ เพราะว่าเข็มยาวยังอยู่ที่ตำแหน่งตัวเลข สิบสอง เหมือนเดิม จาก แปดนาฬิกาถึง สิบนาฬิกา เข็มสั้นเคลื่อนที่ไป สอง ช่องใหญ่ๆเลยครับนักเรียน นับพร้อมกันนะครับ แปด ไป เก้า ก็เคลื่อนที่ไป หนึ่ง ช่อง จาก เก้า ไป สิบ ก็เคลื่อนที่ไปอีก หนึ่ง ช่องใหญ่ เป็น สอง ช่องใหญ่ เข็มสั้นเคลื่อนที่ไป สอง สอง ช่องใหญ่แบบนี้ ก็แสดงว่า คุณพ่อใช้เวลาล้างรถ สอง ชั่วโมงนั่นเองครับ หรือเราพูดได้อีกอย่างว่าระยะเวลาที่พ่อใช้ล้างรถคือ สอง ชั่วโมงครับนักเรียน นี่คือกิจกรรมแรกนะครับ คุณพ่อล้างรถใช้เวลา สอง ชั่วโมง ไปดูกิจกรรมต่อไปครับนักเรียน กิจกรรมแม่ทำงานบ้าน คุณแม่เริ่มทำงานบ้านตอนกี่นาฬิกาครับนักเรียน เริ่มทำงานบ้าน สังเกตที่เข็มสั้นชี้ที่ตัวเลข สิบเอ็ด เข็มยาวชี้ที่ตัวเลข สิบสอง แสดงเวลา สิบเอ็ด นาฬิกา คุณแม่เริ่มทำงานบ้านตอน สิบเอ็ด นาฬิกา แล้วคุณแม่ทำงานบ้านเสร็จตอนไหนครับ เข็มสั้นชี้ที่ตัวเลข สาม เข็มยาวชี้ที่ตัวเลข สิบสอง กี่นาฬิกาครับนักเรียน เข็มสั้นชี้ที่ตัวเลข สาม ถ้าเป็นเวลากลางวันก็คือ สิบห้า นาฬิกานั่นเอง สิบห้า นาฬิกามาได้ยังไงครับนักเรียนจำได้ไหม สิบสอง บวก สาม เป็น สิบห้า นะครับ นาฬิกาแสดงเวลา สิบห้า นาฬิกา สรุปว่าคุณแม่ทำงานบ้านเสร็จตอนเวลา สิบห้า นาฬิกา คำถามของเราคือ คุณแม่ ใช้เวลาทำงานบ้าน กี่ชั่วโมงครับนักเรียน หรือระยะเวลาที่คุณแม่ทำงานบ้านกี่ชั่วโมงครับ นักเรียนทำอย่างไรครับ อ่าคุณมาช่วยตอบครับ คุณบอกว่าจาก สิบเอ็ด นาฬิกาถึง สิบห้า นาฬิกา เข็มสั้นเคลื่อนไป สี่ ช่องใหญ่ สี่ ช่องใหญ่จริงๆเปล่าครับนักเรียน ลองนับดูนะครับ จากตัวเลข สิบเอ็ด ไปตัวเลข สิบสอง หนึ่ง ช่อง จาก สิบสอง มา หนึ่ง ก็อีก หนึ่ง ช่องเป็น สอง ช่อง จาก หนึ่ง ไป สอง ก็อีก หนึ่ง ช่องเป็น สาม ช่อง จาก สอง ไป สาม ก็อีก หนึ่ง ช่องเป็น สี่ ช่อง หนึ่ง สอง สาม สี่ เข็มสั้นเคลื่อนที่มา สี่ ช่องใหญ่ๆ แสดงว่าใช้เวลา สี่ ชั่วโมง ดังนั้นคุณแม่ทำงานบ้านใช้เวลา สี่ ชั่วโมง หรือระยะเวลาที่คุณแม่ทำงานบ้านคือ สี่ ชั่วโมงนั่นเอง คุณครูถามนักเรียนนิดนึงครับ ระหว่างคุณพ่อล้างรถกับคุณแม่ทำงานบ้าน ใครใช้เวลา ทำกิจกรรมมากกว่ากันครับ คุณพ่อใช้เวลาล้างรถกี่ชั่วโมงครับนักเรียนจำได้ไหมเมื่อกี้ สองชั่วโมงใช่ไหมฮะจากแปดนาฬิกาไปถึงสิบนาฬิกาใช้เวลาล้างรถสองชั่วโมงคุณแม่ใช้เวลาล้างรถโทษนะคุณแม่ใช้เวลาทำงานบ้าน สี่ชั่วโมงก็แสดงว่าคุณแม่ใช้เวลาทำกิจกรรมมากกว่านั่นเองเพราะสี่มากกว่าสองนะครับ เอาละคุณครูมีสถานการณ์มาให้นักเรียนได้ ช่วยกันพิจารณาเพิ่มเติมครับ ต้นกล้าเริ่มทำ การบ้านเวลา สิบเก้านาฬิกา ใช้เวลาทำการบ้านหนึ่งชั่วโมงครับนักเรียน ต้นกล้าทำการบ้านเสร็จเวลาใดเอ๊ะนักเรียนสังเกตนะครับสถานการณ์นี้กำหนดเวลาเริ่มต้นให้เวลาเริ่มต้นคืออะไรครับ เวลาเริ่มต้นก็คือเวลาที่ต้นกล้าทำการบ้าน สิบเก้านาฬิกา และบอกระยะเวลามาให้นะครับบอกระยะเวลาในการทำการบ้าน จากสถานการณ์นี้บอกระยะเวลาในการทำการบ้านมาหนึ่งชั่วโมงต้นกล้าใช้เวลาทำการบ้านหนึ่งชั่วโมงคำถามก็คือถามว่าต้นกล้าทำการบ้านเสร็จเวลาใด ไปสังเกตนาฬิการูปนี้กันครับนักเรียน นี่คือ เวลาที่ต้นกล้าเริ่มทำการบ้านถูกไหมครับ เข็มสั้นชี้ที่ตัวเลขเจ็ดเข็มเข็มยาวชี้ที่ตัวเลขสิบสองและก็เป็นเวลากลางคืนแล้วด้วยก็แสดงว่าเป็นเวลา สิบเก้านาฬิกา และถ้าต้นกล้าทำการบ้านใช้เวลาหนึ่งชั่วโมง เกิดอะไรขึ้นครับเข็มสั้นของเราก็จะเคลื่อนที่จากตัวเลขเจ็ดไปที่ ตัวเลขแปดคือเคลื่อนที่ไปหนึ่งช่องใหญ่ เข็มยาวของเราก็เคลื่อนที่ หนึ่งรอบนั่นเองนะครับเข็มยาวเคลื่อนที่หนึ่งรอบเข็มสั้นก็เคลื่อนที่มาหนึ่งช่องใหญ่ มาที่ตัวเลขแปดก็แสดงว่าณเวลาที่ต้นกล้าทำการบ้านเสร็จเข็มสั้นก็จะชี้ที่ตัวเลขแปด เข็มยาวชี้ที่ตัวเลขสิบสองเหมือนเดิมเห็นไหมครับเข็มสั้นเคลื่อนที่มาหนึ่งช่องใหญ่ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมง แสดงว่าต้นกล้าทำการบ้านเสร็จตอนเวลาใดครับนักเรียน ตอน ยี่สิบนาฬิกานั่นเองใช่ไหมครับ จากนาฬิกาเรือนนี้เราอ่านได้ยี่สิบนาฬิกานะครับนี่คือคำตอบของเราครับนักเรียน อ่ะไปดูอีกหนึ่งตัวอย่างครับนักเรียน ครอบครัวขุนเดินทางไปบ้านยายต่างจังหวัด ใช้เวลาสี่ชั่วโมงครับนักเรียน จะถึงบ้านยายเวลาใดครับ อ้าวแล้ว ครอบครัวขุนเนี่ยเริ่มเดินทางเวลาใดครับนักเรียนไปดูรูปนาฬิกาครับ นี่คือเวลาเริ่มเดินทางของครอบครัวขุนครับ ครอบครัวขุนเริ่มเดินทางไปบ้านยายนะครับที่อยู่ต่างจังหวัด ตอนเวลาใดครับ ถ้าเป็นช่วงเวลากลางวัน ก็จะเป็นเวลา เจ็ดนาฬิกาถูกไหมครับนักเรียน แล้วถ้าเป็นเวลากลางคืนล่ะ ก็ไม่แน่นะครับครอบครัวคุณอาจจะเดินทางตอนช่วงเวลากลางคืนก็ได้ ถ้าเป็นเวลากลางคืนจะแสดงเวลาใดครับนักเรียน เจ็ดบวกกับสิบสองเป็น สิบเก้า ก็จะเป็น เวลาที่เริ่มเดินทางเวลากลางคืนคือ สิบเก้านาฬิกา เอ๊ะตกลงแล้วครอบครัวขุนจะเดินทางช่วงเวลากลางวันหรือช่วงเวลากลางคืนครับก็ไม่เป็นไร เรามาดูทั้งสองกรณีครับกรณีที่เดินทางในช่วงเวลากลางวัน ครอบครัวขุนใช้เวลาเดินทางไปบ้านยายใช้เวลากี่ชั่วโมงครับสี่ชั่วโมง ถ้าใช้เวลาสี่ชั่วโมงก็แสดงว่าเข็มสั้นของเรา จะเคลื่อนที่ไปกี่ช่องครับจะเคลื่อนที่ไปสี่ช่องใหญ่ๆนะครับดังนั้นเรามานับพร้อมกันเลยครับจากเจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ เคลื่อนที่ไปสี่ช่องใหญ่นะครับหรือเคลื่อนที่ไปสี่ชั่วโมง เข็มสั้นของเราก็จะมาอยู่ที่ตัวเลข สิบเอ็ดใช่ไหมครับเข็มยาวของเราเคลื่อนที่สี่รอบยังอยู่ที่ตัวเลขสิบสองเหมือนเดิมนะครับนั่นคือเวลาที่ ถึงบ้านคุณยายเข็มสั้นชี้ที่ตัวเลขสิบเอ็ดเข็มยาวชี้ที่ตัวเลขสิบสองก็คือเวลา สิบเอ็ดนาฬิกานั่นเองครับนี่คือเวลาที่ครอบครัวขุนถึงบ้านยายนะครับนี่คือ กรณีที่เดินทางในเวลากลางวัน และถ้าเดินทางในเวลากลางคืนล่ะครับ ใช้เวลาสี่ชั่วโมงเหมือนกันใช่ไหมครับ ก็ เช่นเดิมนะครับก็นับไป สี่ช่องเข็มสั้นนะครับอยู่ที่ตัวเลขเจ็ด ไปที่แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดก็ไปอยู่ที่ตัวเลขสิบเอ็ดเช่นเดียวกันแต่ถ้าเข็มสั้นไปที่ ตัวเลขสิบเอ็ดในช่วงเวลากลางคืนเข็มสั้นอยู่ที่ตัวเลขสิบเอ็ดเข็มยาวอยู่ที่ตัวเลขสิบสองถ้าเป็นเวลากลางคืนก็จะ อ่านเวลาได้เป็น ยี่สิบสามนาฬิกา ถูกไหมครับ ดังนั้นครอบครัวขุนก็จะถึงบ้านยายเวลา ยี่สิบสามนาฬิกา ก่อนเที่ยงคืนนะครับยังไม่ถึงเที่ยงคืนยังไม่ถึง ยี่สิบสี่นาฬิกา นะครับ เพราะฉะนั้นทั้งสองกรณีจะเป็นกรณีไหนก็แล้วแต่เราก็สามารถหาคำตอบได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าสถานการณ์นี้ไม่ได้บอกว่าครอบครัวขุนเดินทางในช่วงเวลากลางวันหรือเดินทางในช่วงเวลากลางคืนเราก็ลองหาคำตอบทั้งสองกรณีเลยครับ สุดท้ายแล้วครับนักเรียนเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนได้ลองฝึกทำด้วยตนเองบ้างนะครับ บอกเวลาสิ้นสุดกิจกรรมจากกิจกรรมนี้ครับคือกิจกรรมอะไรครับนักเรียน กิจกรรมเที่ยวสวนสนุก เริ่ม ทำกิจกรรมในเวลาใดครับนักเรียนเอ๊ะถ้าเที่ยวเที่ยวสวนสนุก น่าจะต้องเป็นเวลากลางวันใช่ไหมครับนักเรียน เนาะ ปกติแล้วเวลาเราเที่ยวสวนสนุกเนี่ยก็จะเป็นช่วงเวลากลางวัน เพราะฉะนั้นนาฬิกาเรือนนี้ตอนที่เริ่มทำกิจกรรมแสดงเวลาใดครับ เข็มสั้นชี้ที่ตัวเลขสิบเข็มยาวชี้ที่ตัวเลขสิบสองก็เป็นเวลาสิบนาฬิกานั่นเอง นะครับใช้ระยะเวลาในการเที่ยวสวนสนุกสามชั่วโมงใช้เวลาในการเที่ยวสวนสนุกสามชั่วโมง จะไปสิ้นสุดณเวลาใดครับนักเรียน ทำอย่างไรครับ เราก็ นับต่อจากสิบ ไปสามช่องใหญ่ๆใช่ไหมครับ สิบ นับต่อไปอีกสามช่องเป็น หนึ่ง สอง สาม เข็มสั้นของเราก็จะเคลื่อนที่มาอยู่ที่ตัวเลขหนึ่ง จากสิบนาฬิกา เคลื่อนที่ไปอยู่ที่เข็มสั้นเคลื่อนที่ไปอยู่ที่ตัวเลขหนึ่งเข็มยาวของเราก็ยังอยู่ที่ตัวเลขสิบสองเหมือนเดิม อย่างนี้ก็แสดงเวลาอะไรครับนักเรียน เข็มสั้นอยู่ที่ตัวเลขหนึ่ง เข็มยาวอยู่ที่ตัวเลขสิบสอง แล้วก็เป็นเวลากลางวันก็จะเป็นเวลา สิบสามนาฬิกานั่นเองครับนักเรียน หรือถ้านักเรียนจะ ใช้วิธีการนับต่อจากสิบก็ได้นะครับ ใช้นิ้วช่วยก็ได้ครับ นับไป สามครั้งใช่ไหมฮะ สิบและ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม เสียงสุดท้ายคือ สิบสาม ก็แสดงว่า จะไปสิ้นสุดกิจกรรมณเวลา สิบสามนาฬิกานั่นเองนะครับ นี่คือคำตอบของเราครับนักเรียน อ่า นี่ ใบบัวมาเฉลยให้นักเรียนอีกรอบหนึ่งครับ เที่ยวสวนสนุกเวลา สิบนาฬิการะยะเวลาที่ใช้ในการเที่ยวสวนสนุกคือ สาม ชั่วโมง ดังนั้นเที่ยวสวนสนุกเสร็จในเวลา สิบสามนาฬิกาครับนักเรียน ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ เราได้เรียนรู้อะไรลงไปครับนักเรียน เราได้เรียนรู้ว่าการบอกระยะเวลาอาจบอกเป็นชั่วโมง โดยนับจากเวลาเริ่มต้นจนถึงเวลาสิ้นสุดได้ใช่ไหมครับ อย่างเช่น อันนี้เวลาเริ่มต้นก็คือ สิบเอ็ดนาฬิกา นะครับ เวลาสิ้นสุดนะครับ อยู่ที่ สิบห้านาฬิกา แล้วก็เริ่มนับจาก สิบเอ็ดนาฬิกาไปที่ สิบห้านาฬิกา นับได้ สี่ชั่วโมงนะครับ เพราะฉะนั้นการบอกระยะเวลาอาจบอกเป็นชั่วโมงได้ โดยนับจากเวลาเริ่มต้น ไปจนถึงเวลาสิ้นสุดนั่นเองครับนักเรียน อย่าลืมนะครับนักเรียน หลังจากจบคลิปนี้แล้ว ทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมนะครับ จะได้เก่งคณิตศาสตร์กันทุกคน สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
สำหรับการบ้านในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ กับ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ค่ะ สำหรับวันนี้ Teacher นัทขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ